สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเถิกเทิง Used Car นะฮะรถยนต์มือสองที่ ดูง่ายนะครับ ลูกค้านะครับไม่จำเป็นต้องดูรถเป็นนะฮะเราก็จะแนะนำและบอกจุดสำคัญสำคัญให้กับลูกค้าเหมือนกันเช่นเดิมนะฮะกับวันนี้เราอยู่กันที่ เถิกเทิง Used Car ผมมาแนะนำรถยนต์คันนี้ฮะ Vigo Champ ปี สองพันสิบสี่ สีบรอนซ์เงินคันนี้แต่งมาพอสมควรนะฮะ สวยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกกันอีกทีนึงว่าร้านของเราเนี่ยนะครับที่ขายรถกันอยู่เนี่ยอยู่ที่ไหน นะฮะเผื่อท่านผู้ชมที่ดูทาง YouTube แล้วไม่ รู้ว่าร้านของเราอยู่ที่ไหนนะฮะร้านของเราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะอำเภอคลองขลุงนะฮะตำบลท่ามะเขือนะครับ หาง่ายนะครับ ห่างจากถนนสายเอเชียเข้ามาในเส้นท่ามะเขือกำแพงเพชรนะฮะ นิดเดียวหาง่ายมากนะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ช่วงนี้ลองดูฮะลองแพนไปรอบๆบรรยากาศร่มรื่นนะฮะ นี่ นะครับ อ่ะมาต่อกับเจ้าที่คันนี้เลยวีโก้นะครับ คันนี้เป็นรถตัวต่ำนะฮะก็ แต่งหล่อมาพอสมควรนะฮะลงแม็กลงยางอะไรมาใหม่ให้เรียบร้อยให้กับลูกค้าที่สำหรับชื่นชอบสไตล์นี้นะครับเราก็มีรถทุกสไตล์ทุก segment ให้เลือกนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปแนะนำกันต่อว่าคันนี้มีในตัวเขานะมีอะไรมาบ้างนะไปเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่าอันนี้เราแต่งแม็ก เปลี่ยนยางมาให้ใหม่นะฮะสำหรับ วัยรุ่นนะฮะขา ลุยหรือว่าไม่ลุยก็ได้นะทำมาหากินได้หมดนะฮะสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ คันนี้นะครับเอ่อ ราคา สี่แสนกว่าบาทนะฮะผ่อนเริ่มต้นก็ ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณนะฮะ แปดพัน ต้นๆนะครับ แล้วก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับนี่รถภายใน เกียร์ธรรมดานะครับพวงมาลัย ไม่มีรอยยับย่นอะไรเลยนะฮะยังเงาแวบอยู่เลย มี switch control เรียบร้อยแอร์แบ็กคู่นะครับทั้งซ้ายทั้งขวา ภายในเบาะแคป กว้างขวางนะเบาะแคปยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับภายในสะอาดมากนะครับ แต่ทุกจุดเน้นนะเป็นรถสภาพเดิมไม่มีอุบัติเหตุนะครับเราเรามาดูกันที่นี่เลยเหมือนเดิมฮะ น็อต ไม่ขยับ นะครับที่แคปคือรถคันนี้ก็คือไม่มีอุบัติเหตุนะฮะ วีโก้แชมป์คันนี้นะฮะเป็นเครื่อง สองพันห้า อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ อ้าวเรามาต่อกันที่หัวใจสำคัญของรถยนต์ก็คือห้องเครื่องนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันที่ห้องเครื่องกัน ปึ๊บ โอเค เปิดมาเราก็จะ โอ้เราซื้อรถมือสองเนาะเปิดรถมาปุ๊บเห็นคานหน้าเดิม ตัวเลขเดิมน็อตเดิม เดิมหมดทุกจุดเนี่ยเรามีความสบายใจอย่างมากเลย เออเราได้รถที่ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนไม่มีคว่ำเงี้ย ทำให้ลูกค้าสบายใจได้นะครับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับไม่จำเป็นต้องมาดูรถนะฮะเราแนะนำให้ทุกจุดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นขอบ ประตูนะครับน็อตฝากระโปรงน็อตคานหน้านะครับในส่วนของเอ่อ ห้องผู้โดยสารนะครับทุกตัวไม่มีอุบัติเหตุไม่มีน็อตขยับอย่างที่ผมถ่ายไปใน ตอนต้นนี้นะฮะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ เหนือใต้อีสานออกตกนะครับเรามีเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่หน้าบ้านคุณที่ทำงานคุณคุณสะดวกที่ไหนนัดเรามาครับเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะฮะ วิ่งไปทำสัญญาให้ถึงที่ของคุณเลยนะครับเมื่อรถอนุมัติ ทุกอย่างนะฮะ ฟรีค่าจัดสัญญาฟรีค่าขนส่งคุณรอรบคุณ <laughs> รอรับรถอยู่ที่บ้านได้เลยพูดไปพูดมาเออลิ้นติด น้ำลายติดคอเข้าไปแล้วอะนะครับ รถยนต์มือสองเถิกเทิง Used Car นะฮะ อย่างที่บอกคือ เน้นรถ สภาพเดิมไม่มีอุบัติเหตุไม่ชนไม่คว่ำนะครับ ท่านผู้ใดที่สนใจนะฮะเจ้า Vigo Champ คันนี้ปี สองพันสิบสี่ นะฮะสีบรอนซ์เงินราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะฮะ ฟรีดาวน์ฟรีประกันภัยนะครับฟรีค่าจัดสัญญา ฟรีค่าโอนฟรีค่าขนส่งนะครับ เอาไปเต็มที่เลยนะฮะ ยุคนี้นะฮะต้องได้กัน ครบทุกอย่างนะครับไม่ต้องว่ามาเก็บนู่นเก็บนี่เพิ่มเติมนะครับทางนี้เรามีบริการให้กับลูกค้านะครับโอเควันนี้แนะนำรถกันไปแล้วพอหอมปากหอมคอนะครับ เอ่อผมพี่เถิกนะฮะแนะนำรถ ให้กับลูกค้าน่าจะ มีความรู้กันพอสมควรแล้วนะครับ นะฮะวันนี้เราก็ขอลากันไปก่อนเนาะเดี๋ยวไป ดูคลิปต่อไปกันโอเควันนี้ลากันไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ